มีส่ำนี้ละมื้อนี้ หั่นแตงไว้กินกับอันน้ำจิ้มสามรสกับอันนี้เนื้อย่าง เศษเนื้อจ้า เอามาต้มแซ่บ ต้มแซ่บกันวันนี้ แพ็คละ 1,228 เยน เดี๋ยวมาต้มแซ่บกันจ้ามื้อนี้ ต้มแล้วแล้วก็สิเอาออกมาหั่นจ้า แบ่งไว้ได้สามถุง ข้าวสุกพอดี ตู้เย็นก็หกๆ อันนี้ก็โคโรโมะค่ะ อันนี้ก็โคโรโมะ อันนี้ชิโอ พวกเกลือ อันนี้อันหยัง ซอสมิโซะ เอ็นเนื้อจ้า ต้มใส่บักฟัก กับโคโรโมะ โคโรโมะ ต้มซดน้ำฮ้อนๆ จ้า เนื้อแพ็คหนึ่งซื้อมาต้มแล้วก็แบ่งใส่ตู้เย็น เอาออกมาอันเฮ็ดเทื่อละหน่อย ใส่ผักลงไปแล้วจ้า สุกละ ใส่ฟัก ใส่บักเขือเคีย โอเค เรียบร้อย สุกแล้วปิดไฟ นี่ ย่างเนื้อ ย่างเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวหั่นใส่จานกันทีนี้ หั่นเรียบร้อยแล้ว จะแซ่บปะจ้า หั่นตอนนี้เนาะ มาเด้อจ้า กินข้าว ข้าวเช้ามื้อนี้มีต้ม แล้วก็ย่างเนื้อจ้า ต้ม มื้อนี้ต้มเนื้อ เนื้อที่หั่นเมื่อวานน่ะ เอาไปแช่ช่องฟรีซไว้ ยามมื้อเช้าก็เอาออกมาต้ม อันนี้เนื้อย่าง มาเด้อจ้า กินข้าวเช้านำกัน เมนูมื้อนี้ แซ่บเด้อจ้า สดฮ้อนๆ นี่ ยังเป็นควันหุยๆ อยู่ เห็นบ่ เนื้อย่างก็ฮ้อนๆ มีส่ำนี้ละมื้อนี้ หั่นแตงไว้กินกับอันน้ำจิ้มสามรสกับอันนี้เนื้อย่าง นี่ ต้มฮ้อนๆ ต้มเนื้อ อันนี้อันส้มหมูคั้นเอง มาเด้อจ้า ข้าวเช้านำกัน แซ่บๆ เบิ่งอันถ้วยน้ำจิ้มอันสามรส เอ็ดเลดอัดลาดอยู่ถ้วยเพิ่น กินบกไปตั้งว่าหลาย มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกัน เดี๋ยวกินข้าวก่อน หิวข้าวแล้วจ้า